สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม One Arm Cook นั่นเองนะฮะเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะฮะ แต่วันนี้ผมจะมาเล่นคนเดียว เราจะมาเล่นกันนะฮะ โอเค เราเข้ามาในเกมแล้ว เราเรามาเล่น map ร้าน ฮอทดอกนะ เกมนี้เนี่ยใช้ได้แค่มือเดียว สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเอา ขนมปังกับไส้กรอก ไปปิ้งนะครับผมนี่เราก็หั่นไว้เลย หั่นขนมปังได้อย่างสวยงาม อ้าว เฮ้ย อื้อหือกระเด็น โอเค เราวางไว้ เอาจูหมาที่ตก พื้นแล้วก็มาใส่ในจานฮะ อ่าเรียบร้อย ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการอะไรครับ อืม ผมเพิ่งทำขนมปังปิ้งเสร็จ งั้นผมขายฮอทดอกนะขายจูหมาอย่างเดียว โอเค จูหมาหนึ่งที่ โอเค เหลืออีกลูกค้าอีกท่านหนึ่งที่ยังไม่ได้กิน เราก็ ย่างจูหมาไว้ก่อนเลย นี่เราก็ขนมปังไปปิ้งก่อนเลย ผมจะทำการใช้จานอันใหม่ ความสุขาอนามัยมันต้องเป็นที่หนึ่ง เอ่อ เพิ่งพูดหยกๆไปตกพื้นแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องเอาจานไปล้างด้วย เนี่ยเปิดน้ำทิ้งไว้ คุณลูกค้าเขาต้องการจูหมาหนึ่งที่ฮะ เอาไปเลยครับผม อย่าลืมให้ดาวด้วยนะครับ ขอห้าดาว ห้าดาวไก่ย่างนะฮะ เนี่ยเขาต้องการ จูหมากับจูหมาใส่ขนมปังนะ เอาเสิร์ฟให้ลูกค้ากิน นี่นะครับผม โอเคเราเอาไส้กรอกมาย่างเลยเพื่อความไวนะครับผม เพื่อความไวเราก็จะได้ย่างเยอะๆ แล้วก็ไปเสิร์ฟ อ่ะคุณลูกค้าผมเอามาให้แล้ว เอาไปเลย thank you โอ้โอ้โอ้ไม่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  โอ้โหไส้ไส้กรอก charcoal จูหมา charcoal แย่แล้ว โอ้โห มันไส้กรอกเพลิง คุณลูกค้าต้องการอะไรบ้างครับ อือหือ จูหมา ไม่เอาฮอทดอกทำไมเอาแค่ไส้กรอกจูหมาหืมตบนี่ไง เพี้ย เพี้ย ไอ้ โอ้ what the f ชีชีชี โอ้ เกือบไปแล้วเชียว โอเค ไม่หวั่นไหวนะฮะ เป็นเชฟเราต้องมีความแข็งแกร่งทางจิตใจอยู่แล้ว ลูกค้ารอนานแล้วก็จะโกรธ เราเอาขนมปังที่ปิ้งไว้มา เป็นสูตรใหม่ขนมปัง charcoal นะ เอาให้ลูกค้ากิน ลูกค้าครับผมได้แล้วขนมปังที่สีผิวเหมือนของคุณเลย กูจะโดนดราม่าไหมเนี่ย เราแค่พูดเล่นแซวหยอกเฉยๆนะ อันนี้ฮะจูหมาหนึ่งที่ ให้กับคุณลูกค้าที่ชอบอมจูหมาไอ้ไม่ใช่ชอบกินไส้กรอกนะ ไส้กรอกเราหมดแล้วเราเหลือแค่ชิ้นเดียว ทำไงดี เกมนี้มันสามารถซื้อแล้วออเดอร์ได้นะเนี่ยเราก็สามารถซื้อขนมปังกับไส้กรอกได้นะเราเอามาให้หมดเลย ผมรวยนะครับผมเอาละคุณลูกค้าต้องการอะไรบ้างครับอืมฮอทดอกสองที่เหรอครับแต่ว่าไส้กรอกมีแค่อันเดียวแบ่งกันคนละครึ่งได้ไหมฮะโครงการคนละครึ่ง โอเคฮะเราเอาขนมปังไปปูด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 อะไรนะรอแป๊บนึง ของมาส่ง ขนมปังประมาณสามร้อยชิ้น ส่งที่ร้านแล้วนะแล้วก็ไส้กรอกจูหมาอีกห้าร้อยชิ้นนะฮะเราต้องรีบเร่งมือหน่อยนะเชฟพนักงานเชฟแล้วก็เจ้าของร้านเป็นคนเดียวกันนะครับผมช่างโหดร้ายซะเหลือเกินอ่าที่ขนมปังที่ตกพื้นนะฮะยังไม่ถึงห้าวิยังใช้ได้นะครับผมเอามีดมาหั่นไว้เลยล้างนี่แหละนี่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  เราได้ขนมปังมาแล้ว double ขนมปังนะครับผมลูกค้าเอาไปกินเลย เยี่ยม ลูกค้าพึงพอใจมากๆเลย โอ้ my god โอ้ ขนมปัง charcoal โห โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ โอเคเราเราต้องรีบล้างเราต้องรีบ รีบเสิร์ฟลูกค้าแล้วเดี๋ยวไม่ทัน ไส้กรอกได้ยัง โอเคจูหมาได้แล้วนะนี่สูตรใหม่นะครับผมเอาไปกินเลย นอกจากความสวยงามแล้วก็ยังทำให้ฟันดำไม่พอนะฮะ ยังเสริมสร้าง มะเร็งในร่างกายนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะ เราต้องเราต้องเร็วหน่อยเรามีแค่มือเดียวนะฮะอีกมือข้างหนึ่งเป็นง่อยครับผม โอ้โหมีติดไฟได้ด้วยไม่ก็ โอ้ยติดอะไรนักหนาวะเสริมสร้าง เสริมสร้างสารก่อมะเร็งในตัวนะครับผมเนี่ย double ไส้กรอกที่คุณต้องการ เอาไปเลย เราเป็นพ่อพ่อครัวที่ดีมากเป็นเชฟที่ดีโอ้ยเรียกว่าห้องครัวเราเนี่ยมันห้องครัวที่ร้อนแรงจริงๆนะ ร้อนแรงดังไฟเยอร์ จูหมาดำนะฮะ เอาไปเลยครับ อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมนะแล้วไส้กรอกไหม้เรามีเต็มเลยนะเพื่อความประหยัดของทางร้านเรานะ ผมก็ต้องทำแบบนี้แหละ จริงๆผมไม่อยากทำเลย <laughs> จริงๆก็พูดไปงั้นแหละตอแหล โอเคไหม้อีกแล้วนะฮะ ผมจะเพื่อความสวยงามผมจะไม่ไม่ดับมันนะผมอยากให้มันบอกว่าเออร้านเรามันช่างร้อนแรงอร่อยจนไฟลุก เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะลูกค้าเข้าในร้านก็จะบอกว่าโอ้ นี่มันไฟของจริงเหรอครับ ผมก็จะบอกว่าไม่ใช่นะมันคือไฟแบบ ไฟตกแต่งเฉยๆนะมันเป็นเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ไงเออนี่เราเราได้สร้าง เมนูลับนะฮะ จูหมาขนมปังดำนะฮะเรียกว่าดำเหมือนแม่มึงสำหรับคนที่อยากสร้างสารมะเร็งในตัวนะฮะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ดีเลยขนมปังร้อนๆใครชอบกินของร้อนยกมือขึ้นของเย็นแล้วมันไม่อร่อยไงอันเนี้ยร้อนร้อนสิยิ่งดี เอาลูกค้าไปไหนครับโอ้ผมกำลังจะเสิร์ฟของให้คุณเลย โธ่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวลูกค้าเอาไปเลยครับได้หนึ่งดอลลาร์นะครับผมผมอุตส่าห์ทำด้วยใจขนาดนี้คุณให้แค่หนึ่งดอลลาร์เท่านั้นเองเหรอมันช่างไม่ยุติธรรมเลย ระหว่างที่รอไส้กรอกผมสุกนะฮะเดี๋ยวให้วิปครีมไปกินเล่นก่อนนะครับผม เป็นไงอร่อยไหมครับอยากได้เพิ่มอีกไหมฮะ เอาไปกินแบบเป็นออเดิร์ฟก่อนนะฮะเฮ้ยเฮ้ย ลูกค้ามันซ้อนทับกันเหรอเมื่อกี้ผมตาฝาดหรือเปล่าขนาดคู่มือสูตรอาหารยังไฟไหม้คิดดู จะให้เสิร์ฟให้ลูกค้านะครับผม เอาไปกินเลยโอ้ยไฟไหม้อะไรเยอะแยะวะเนี่ยโอ้ย เรียกว่าเคลือบเพลิงกินทีไฟออกปากลูกค้าต่างให้ สิบ สิบ สิบทับหนึ่งล้านดาวนะ สำหรับร้านนี้ แปลว่าร้านผมโคตรของโคตรอร่อยอร่อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะอร่อยจนขึ้นสวรรค์ <laughs> ได้ขึ้นสวรรค์ของจริง ลูกค้าท่านอื่นชอบบอกว่าอาหารที่ผมทำมันไม่อร่อย คราวนี้คุณต้องบอกนะ ว่าอาหารผมอร่อยเข้าใจไหม อืม แกต้องบอกว่าอาหารของฉันที่ทำมาน่ะ มันอร่อย นี่แกบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่แกสั่งอย่างนั้นเหรอ อืมอย่าให้พ่อครัวคนนี้เดือด เหม็นจะเจอนี่ อย่าไม่กิน อัดปากเลยโอ้ดับเพลิงเยอะดับ โอเค ร้านเรากลับมาปกติแล้ว เนี่ยไส้กรอกไหม อร่อยถูกใจจริงๆคำแรกติดใจคำต่อไปติดคอนะครับผม เสิร์ฟครับผม อืมลูกค้า ไม่ถูกใจโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละเป็นไงกันบ้างกับเกม One Arm Cook นะฮะเกมที่จำลองการเป็นเจ้าของร้านเป็นเชฟแล้วก็เป็นพนักงานในเวลาเดียวกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากเล่นก็อย่าลืมไปโหลดใน Steam กันได้นะฮะ ลองไปพิมพ์หาแล้วก็ไปเล่นนะฮะเกมนี้เป็นเกมฟรีท่านผู้ชมที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยเพื่อให้ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ